พี่คะพี่คะ ขวดน้ำนี้พี่จะทิ้งเหรอคะ
ใช่จ้ะ มีอะไรหรือเปล่า
หนูขอได้ไหมคะพี่ พี่คะพี่คะขวดน้ำนี้พี่จะทิ้งใช่ไหมคะ
มีอะไรเหรอ
หนูขอได้ไหมคะ
เฮ้ย อย่ามือมาจับฉันนะ มือแกสกปรกอะถ้ามาโดนเสื้อฉันน่ะจะทำยังไงแกมีปัญญาใช้เหรอ
ขอโทษค่ะพี่หนูขอโทษค่ะ
อยากได้หรอ
ค่ะ
ไป
วันนี้ไม่เห็นได้สักขวดเลย โดนจนปวดเท้าหมดแล้ว พี่คะพี่คะขวดน้ำนี้พี่จะทิ้งใช่ไหมคะ
มีอะไรเหรอ
หนูขอได้ไหมคะ
เฮ้ย อย่ามือมาจับฉันนะ มือแกสกปรกอะถ้ามาโดนเสื้อฉันน่ะจะทำยังไงแกมีปัญญาใช้เหรอ
ขอโทษค่ะพี่หนูขอโทษค่ะ
อยากได้หรอ
ค่ะ
ไป
ขอบคุณนะคะ
อะไรวะ แค่ขวดน้ำแค่นี้ถ้าไม่ดีใจไปได้ ก็อยากสังคมเว้ย น่ารำคาญ
ค่ะ ดีใจจังได้แล้ว จะมีรองเท้าใส่แล้ว พี่คะพี่คะ ขวดน้ำนี้พี่จะทิ้งเหรอคะ
ใช่จ้ะมีอะไรหรือเปล่า
หนูขอได้ไหมคะพี่
ได้สิ
ขอบคุณนะคะ
หิวเหรอ แล้วเนี่ยกินอะไรอ่ะดูน่าอร่อยจัง
ขนมปังค่ะ พี่กินด้วยกันไหมคะ
พี่ก็กินได้เหรอ แค่ขนมปังชิ้นเดียวเนี่ยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแบ่งให้นะ เนี่ยค่ะ
ขอบคุณจ้ะ แล้วเนี่ยกินข้าวเที่ยงหรือยัง
เนี่ยค่ะข้าวเที่ยงหนู
ฮะ นี่มันจะบ่าย 4 โมงเย็นแล้วนะ กินแค่ขนมปังชิ้นเดียวอ่ะจะอิ่มเหรอ
อิ่มค่ะพี่เพราะว่าปกติอ่ะหนูก็กินแค่วันละแผ่นเองค่ะ
แค่ขนมปังชิ้นเดียว แล้วข้าวเช้าข้าวเย็นหลักกินอะไร
ปกติถ้าหนูขายขวดได้หนูก็ได้กินค่ะแต่ถ้าวันไหนหนูขายไม่ได้ก็ไม่ได้กินค่ะ
โอ้ กินแค่ขนมปังชิ้นเดียวในแต่ละวันเองอะ ยังจะมาแบ่งพี่อีก
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูเต็มใจค่ะ แม่สอนว่า ต้องรู้จักแบ่งปันค่ะ
เอางี้งั้นน้องรอพี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มา
ค่ะ
นี่
พี่หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ
นี่แกอีกแล้วเหรอไอเด็กเก็บขยะ นี่อ๋อ นี่แกจะรอเอาคืนฉันใช่ไหมฮะ
เปล่านะคะพี่หนูไม่ได้เอาคืนอะไรพี่ทั้งนั้นละค่ะพี่หนูขอโทษจริงๆนะคะขอโทษค่ะ
เฮ้ยไอ้โด่ง กูว่านะแม่งจะเสียเวลาไปพูดกับไอ้ขยะสังคมไม่มีหัวนอนไปตีนแบบมันเลยว่ะ เสียเวลาพูดไปก็เปลืองน้ำลายมึงกับกูเปล่าๆ
เออวะ มันเหมือนอย่างที่แกพูดจริงเลยวะ แกนะเว้ยหัดไปดูสารรูปตัวเองบ้าง ฉันจะอ้วก
หนู เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมคะ เขาเป็นแค่คนเก็บขยะ แล้วมันเป็นหนักหัวส่วนไหนของคุณนักหนา
ผู้จัดการครับคือว่า
ผมขอโทษครับ ผมเรียกว่าผู้จัดการกลับไปแล้ว
นี่แสดงว่าที่ผ่านมาพวกแกแกล้งทำเป็นคนดี นั่นมันก็แค่ผักชีโรยหน้าใช่ไหมฮะ
ผู้จัดการครับคือ พวกผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้น พวกแกนะดูน้องเขาสิ น้องเขาเป็นแค่คนเก็บขยะแต่เขามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น แต่ดูพวกแกสิเรียนจบมาก็สูงแต่ทำตัวต่ำยิ่งกว่าขยะในนี้ซะอีก
ผมขอโทษครับผู้จัดการ
คนที่แกควรขอโทษไม่ใช่ฉันหรอกนะ
น้องครับ พี่ขอโทษนะครับ ที่พี่ทำอะไรรุนแรงไปนะ ยกโทษให้พี่นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
เออ พี่ก็ต้อง ขอโทษน้องจริงๆแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้โกรธพี่สองคนเลยนะคะ
และต่อไปนะอย่าเห็นว่าพวกแกทำแบบนี้กับใครอีกนะ
ครับ
อ่ะนี่ข้าวที่ซื้อมาฝาก แล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปซื้อรองเท้าใหม่ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ
เอานะไม่ต้องเกรงใจ ขนาดน้องมีแค่ขนมปังชิ้นเดียวอ่ะยังแบ่งปันพี่ได้เลย แค่เนี้ย ไม่เป็นไรสบายมาก
เออ
ไปกัน
เป็นไงไหม วิตกงานเลย
เออ ทีหลังนะเว้ย จะพูดอะไรกันเนี่ยก็ต้องระวังแล้วนะเว้ยไม่ใช่พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะ เกือบซวยแล้วมึง